สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอาชีพ mage หรือนักเวทนะครับ ในเกม Ragnarok V Returns กันนะ อาชีพ mage หรือนักเวทนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ Job Level 10 นะครับ ต้องทำการเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพ mage นะ Job Level 30 จะเปลี่ยนเป็นอาชีพ Wizard นะครับ แล้วก็ Job Level 60 เป็นอาชีพ High Wizard Job Level 100 ก็จะเป็น Warlock นะครับ แล้วก็ Job Level 150 ก็จะไปอีกคลาสหนึ่งของ Wizard นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด skill ของแต่ละคลาสกันนะแต่ละอาชีพกัน อาชีพ mage มี skill อะไรบ้างนะครับ มาดูกัน skill แรกนะครับ Fireball นะสร้างความเสียหายธาตุไฟนะครับ 75% ของพลังโจมตีเวทมนต์ Lightning Bolt สร้างความเสียหายธาตุลม 75% ของพลังโจมตีเวทมนต์ Cone Bolt สร้างความเสียหายธาตุน้ำ 75% ของพลังโจมตีเวทมนต์ภายในระยะ 3 เมตร Improve HP Regeneration Rate เพิ่มอัตราการฟื้นฟู H เพิ่มอัตราการฟื้นฟู SP 5 หน่วย Enchant Staff เพิ่มการสร้างความเสียหายของการโจมตีปกติ 4% นะของพลังโจมตีเวทมนต์ Fireball ก่อให้เกิดการสร้างความเสียหายธาตุไฟ 100% ของพลังโจมตีเวทมนต์ภายในระยะ 3 เมตร Thunderstorm ก่อให้เกิดการสร้างความเสียหายธาตุลม 100% ของพลังโจมตีเวทมนต์ Frost Diver ก่อให้เกิดการสร้างความเสียหายธาตุน้ำ 125% ของพลังโจมตีเวทมนต์และทำให้เป้าหมายติดสถานะแข็งเป็นเวลา 3 วิ โดยมีโอกาส 70% Frost Diver Upgrade เพิ่ม skill damage 15% ของ skill Frost Diver Enchant Water Element เพิ่มการสร้างความเสียหายธาตุน้ำ 25% อาชีพต่อมานะครับ นั่นก็คืออาชีพ Wizard เรามาดูรายละเอียด skill กัน skill แรก Fire Pillar ก่อให้เกิดการสร้างความเสียหายธาตุไฟ 80% กับศัตรูภายในระยะ 3 เมตร และสร้างพื้นไฟบนพื้นนะครับ จะก่อให้เกิดความเสียหายด้วยสถานะ Burning ทุกๆ 1 วินาทีกับศัตรูเป็นเวลา 6 วินาที ต่อมานะครับ Enchant Bot Relay ลด skill cooldown ของ skill Bot 0.2 วินาทีนะครับ skill bot ที่ลด skill cooldown นั้นก็จะมี Fire Bot Lightning Bot Cone Bot Ice Armor เพิ่มพลังป้องกัน 10% เป็นเวลา 60 วินาที และสร้างภูมิคุ้มกันกับสถานะ freeze หรือสถานะแช่แข็ง Enchant Fire Element เพิ่มการสร้างความเสียหายธาตุไฟ 15% Storm Gust ก่อให้เกิดการสร้างความเสียหายธาตุน้ำ 50% ของพลังโจมตีเวทมนต์กับศัตรูภายในระยะ 4 เมตร มีโอกาส 50% จะทำให้เป้าหมายติดสถานะแช่แข็งเป็นเวลา 1 วินาที Quake Mine สร้างพื้นที่ debuff ภายในระยะ 4 เมตร ลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรู 40% Increase SP เพิ่ม Max SP 5% Enchant Wind Element เพิ่มการสร้างความเสียหายธาตุลม 20% Lord of Vermilion สร้างความเสียหายธาตุลม 40% ของพลังโจมตีเวทมนต์ กับศัตรูภายในระยะ 4 เมตร Contract เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ 45% เป็นเวลา 5 วินาที Enchant Contract ลด skill cooldown เป็นเวลา 3 วินาทีของ skill Contract อาชีพต่อมานะครับ High Wizard เรามาดู skill กัน skill แรก ไม่มีชื่อนะครับ ก็น่าจะเป็น Enchant Earth Element นะ เพิ่ม การสร้างความเสียหายธาตุดิน 15% skill ต่อมา Heaven Drive ก่อให้เกิดการสร้างความเสียหายธาตุดิน 60% ของพลังโจมตีเวทมนต์ ภายในระยะ 3 เมตร Freeze มีโอกาส 100% ทำให้ศัตรูหรือเป้าหมายติดสถานะ freeze เป็นเวลา 4 วินาที Teleport สามารถเคลื่อนย้ายได้ทันทีภายในระยะ 5 เมตร Meteor Storm ก่อให้เกิดการสร้างความเสียหายธาตุไฟ 170% ของพลังโจมตีเวทมนต์กับศัตรู ภายในระยะ 4 เมตร Enchant Heaven Drive เพิ่ม skill damage 100 หน่วยของ skill Heaven Drive Increase MATK เพิ่ม MATK 5% Enchant Meteor Storm ลด skill cooldown 2 วินาทีของ skill Meteor Storm Enchant Lord of Vermilion เพิ่ม skill damage 2% ของ skill Lord of Vermilion สำหรับการแนะนำ skill ของอาชีพ Mage Wizard และ High Wizard ในวันนี้ก็ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ